ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจนจะพามาทำหน้าซีฟู้ดนะคะ เป็นเครปหน้าซีฟู้ดทะเลนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรารอให้แป้งกรอบแล้วเราค่อยมาทำกันนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทาเนยกันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็นี้เจนก็จะทาด้วยซอสพิซซ่านะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่ปลาหมึกกันนะคะ ค่ะ ปลาหมึกที่ร้านก็จะใช้แบบนี้นะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปนะคะ ลูกศิษย์ที่มาเรียนทุกท่านนะคือเจนก็จะสอน สอนวิธีการทำแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ วิธีการใส่เครื่องต่างๆค่ะ เจนก็จะสอนให้ไปนะคะ แล้วก็เจนก็จะมีหน้าแต่ละหน้าแบบนี้ให้ไป ก็คือไม่ต้องไปคิดว่าจะขายหน้าอะไร คือเจนมาร์คให้ไปหมดแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เห็ดที่ร้านนะคะ ที่ร้านก็จะทำเองนะคะ เวลาเจนสอนเจนก็จะสอนให้ด้วยนะ เจนให้สุดไปด้วยนะคะ แล้วก็เจนก็มีหน้าร้านขายที่ที่บ้านนะคะ ลูกค้าก็คือสามารถสั่งทาง Delivery ได้นะคะ พิมพ์ชื่อร้านเข้าไปร้านแพรวาเครปพั้นซ์นะคะ ก็จะเจอนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอยลายนะคะ อันนี้คือเจนทำแล้วก็ใส่ซัปเปอร์แวร์ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ร้านเราเน้นไส้เน้นเครื่องนะคะ ไส้เครื่องนี่ไม่ต้องพูดถึงแบบไส้ไส้แต่ละไส้คือจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ หน้าซีฟู้ดเราก็ต้องมีปูอัดนะคะ อย่าลืมปูอัดนะ เนี่ยค่ะ เครื่องเราจะแน่นจริงๆเลย ค่ะ แล้วเราก็จะมาตกแต่งนะคะ ด้วยพริกหวานค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่ทานก็เวลาสั่งทางแอปต่างๆพวกนี้มาก็ เอ่อ หมายเหตุมาได้นะคะ ว่าไม่รับอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ เจนก็จะไม่ใส่ให้ไปนะคะ เนี่ยค่ะ ที่สำคัญเราก็ต้องใส่ชีสด้วยนะคะ ชีสเจนก็จะใส่นะคะ แต่ละไส้แบบแทบพับไม่ได้จริงๆค่ะ ของที่ร้านเจนใส่เครื่องใส่ไส้เนาะ อัดๆเต็มๆจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะมาเบิร์นชีสเหมือนเดิมนะคะ เป็นไงคะ พอเบิร์นเสร็จแล้วหน้าตาน่าทานไหมคะ สีเขาจะเกรียมๆนิดๆนะ เนี่ยค่ะ เบิร์นชีสชีสเราจะได้ยืดๆเนาะ ค่ะ อ่าซอสมะเขือเทศหมดเดี๋ยวเจนไปเอาสักครู่ อ้าว ค่ะ แล้วทีนี้เจน เอ่อ ลูกค้าราดเป็นซอสมะเขือเทศกับมายองเนสผสมมัสตาร์ดนะคะ นี่ค่ะราดมะเขือเทศไปก่อนนะคะ ใครที่ราดซอสแล้วก็บอกว่าซอสหกเลอะใช่ไหมคะ เอามือเกี่ยวล็อกไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ล็อกเข้าไว้นิดนึงนะคะ ล็อกไว้ประมาณนี้ ก็เวลาเราราดลงไปก็ซอสก็จะได้ไม่หกนะคะ นี่ค่ะ แต่ละขวดเจนก็จะล็อกนะคะ เหมือนกันทั้งหมด อันนี้ก็สามรูนะคะ เจเจนก็ล็อก ล็อกไว้แบบนี้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ